สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เสียดายมากเลยเช้านี้ มาเห็นมะเขือพวงหักเนี่ย เสียดายเสียดาย เสียดายมาก กำลังติดดอก ติดดอกดีจริงๆ อ้วนเป็นไรอ้วน ดูดิ เสียดายจัง เรือน มาค่าเห่าอะไรอ่ะ อ๋อเห่าหมานอกบ้าน โอ้ยดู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  โอ้ย หักตรงที่เราตอนกิ่งนะ ติดรากแล้วด้วย เอ้า โอ้ตายละ รากเดิน โอเค นี่คือรากเดินแล้วนะ ที่ตอนที่แกลบดำเนี่ยอันนี้ยังไม่ไม่ออกรากนะ เสียดายจังเลย ต้นผู้ใหญ่มากนะมะเขือพวงต้นเนี้ย โอ้ย อึ๊บ เอากิ่งไปปักชำได้ มดดำมดดำ อืม เสียดายจังเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เอ้า ตัดผิด <laughs> ก็ไม่ได้ตัดผิดตัดถูกแล้วนี่ นึกว่าตัดผิด เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเราเอาคัตเตอร์มาตัด เสียดายจัง โอ้ย อันนี้รากเดินแล้วนะ โอเค รากเดินมาหน่อยนึงก็ยังยังดี เสียดายจัง ถ้ารากเดินแล้วเอาไปปักได้เนี่ยไปทิ่ม เอาไปปลูกได้ละ ก่อนปลูกก็ต้องตัดริดออกให้หมดเนี่ยเดี๋ยวให้แค่นี้พอแล้ว มีรากเดินหน่อยนึง ก็โอเค ตอนเยอะตอนเยอะ เดี๋ยวต้องเอาออกก่อน ตัดเลยแล้วกันตัดแต่งไปเลย เห็นกิ่งพวกนี้นะเราเอาไปปักชำได้นะ อึ๊บ เนี่ยตัดกิ่งตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปทิ่มได้ละ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยจิ้มลงดินเลยก็ได้เนี่ย ดิดใบออกก่อนแล้วค่อยจิ้ม อืม เขาหนัก เสียดายเสียดายเสียดาย ตัดกิ่งไป ปักชำได้ เนี่ยตัดกิ่งไปปักปัก ทิมทิมลงดินได้ เนี่ยกิ่งนี้ก็ได้ มะเขือพวงตัดกิ่งปักชำติดง่าย ติดง่ายอยู่ โบ้ยเสียดาย <laughs> บ่นอยู่นั่นนะเสียดาย อันนี้เดี๋ยวเอาออก อืม มัดไว้กับต้นหักเลย เสียดายเสียดาย อุ้ย ต้นใหญ่ด้วย เดี๋ยวเอากิ่งเนี้ย กิ่งนี้มีราก กิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยตัดไปทิ่มเรือติด นี่ แบบนี้ โอ้ย ไม่เป็นไรอ่ะให้แตกมาใหม่ ตัดเป็นท่อนๆไปทิ่มๆไว้ อืม เอากิ่งนี้ กิ่งนี้ตัดนี่อย่างนี้ออกก็ได้ มีลูก ติดลูกมาหน่อย ติดดอกกำลังดกๆ เนี่ยไปปักชำแบบควบแน่นก็ ถ้าปักชำแบบควบแน่นนะเขาจะออกลูกเลยเนี่ย เอาถุงพลาสติกครอบอ่ะ เนี่ยปักชำแบบควบแน่นแล้วเอาถุงพลาสติกครอบนะ เขาก็จะออกลูกเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไปแกะออกแล้วก็ไป หมกไว้ตรงไหนดีไม่มีที่คือเราบอกตรงว่าพื้นที่เรามีแต่ว่า เป็นพื้นที่ที่ไม่โดนแดด เดี๋ยวจัดการก่อน ไม่มีอะไรมาก <laughs> เห็นแล้วก็ถ่ายเลย เฮ้ย จัดการก่อนนะจ๊ะแค่นี้นะ